สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ สมชัยไล่บี้กกต.แจงเงินบริจาคพรรคเก่าไพบูลย์หลังยุบพรรคนำเงินไปทำอะไร สมชัยจี้กกต.แจงเงินบริจาคพรรคเก่าไพบูลย์ถามนำเงินไปทำอะไร เผยตัวเลข 19 ล้าน 9 แสนบาท ที่พรรคประชาชนปฏิรูปได้รับนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องให้ประธานกกต.ในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองและเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองชี้แจงและเปิดเผยกรณีเงินบริจาคของพรรคประชาชนปฏิรูปหลังนายไพบูลย์นิติตะวันยุบพรรคและนำตัวเองไปเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ 1 ตุลาคม 2563 คือวันครบรอบ 390 วันที่กกต.มีประกาศยุบพรรคประชาชนปฏิรูปของนายไพบูลย์นิติตะวันที่ลงมติยุบพรรคและนำตัวเองไปเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ ราชกิจจาลงประกาศวันที่ 6 กันยายน 2562 ครบ 390 วัน สำคัญอย่างไร ตามมาตรา 95 ของพรบพรรคการเมือง หากพรรคการเมืองใดยุบพรรคต้องส่งบัญชีและงบแสดงฐานะทางการเงิน รวมทั้งเอกสารเกี่ยวกับการเงิน ให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งภายใน 30 วัน และกกต.ต้องส่งเรื่องให้สตง.ชำระบัญชีให้แล้วเสร็จใน 180 วัน นับแต่วันที่ได้รับการแจ้งจากนายทะเบียนพรรคการเมืองหรือเลขาธิการกกต.และสามารถขยายได้อีก 180 วัน ดังนั้นวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นี้ จึงเป็นวันที่ครบ 30 บวก 180 บวก 180 วันตามกำหนดดังกล่าว แต่กลับไม่มีข่าวคราวความคืบหน้าใดที่ให้ประชาชนได้รับรู้ นับตั้งแต่พรรคประชาชนปฏิรูปเมื่อ 14 พฤศจิกายน 2561 จนถึงวันสิ้นสภาพพรรคเมื่อ 6 กันยายน 2562 พรรคประชาชนปฏิรูปมีรายได้จากการบริจาคในแต่ละเดือนดังนี้ ธันวาคม 2561 330,000 บาท มกราคม 2562 9,920,000 บาท กุมภาพันธ์ 2562 7,780,000 บาท มีนาคม 2562 1,110,000 บาท กรกฎาคม 2562 650,000 บาท สิงหาคม 2562 170,340 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 19,960,340 บาท เงิน 19 ล้าน9แสนบาทนี้ เมื่อหักลบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงดำเนินกิจการพรรคเหลือเท่าไรต้องมอบให้องค์กรสาธารณกุศลตามมติของกรรมการบริหารพรรคแต่หากไม่มีการระบุเงินที่เหลือต้องตกเป็นของกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองที่มีประธานกกต.เป็นผู้ดูแล คำถามสำคัญที่ฝากสื่อมวลชนไปถามกกต.วันนี้ 1. รายงานการประชุมกรรมการบริหารพรรคประชาชนปฏิรูปครั้งสุดท้ายที่มีมติยุบพรรคได้ระบุว่าจะยกเงินให้แก่องค์กรสาธารณกุศลใดและปัจจุบันได้มอบเงินให้แก่องค์กรดังกล่าวแล้วหรือยังเป็นจำนวนเท่าใด 2. พรรคประชาชนปฏิรูปได้ส่งรายงานบัญชีและงบการเงินและเอกสารการเงินต่างๆให้แก่กกต.ตรงตามกำหนด 30 วันหลังจากยุบพรรคหรือไม่ 3. ปัจจุบันกกต.ได้ส่งเอกสารทั้งหมดให้สตง.ทำการตรวจสอบแล้วหรือยัง หากส่งแล้วได้ส่งไปในวันที่เท่าไหร่และมีรายงานกลับมาที่กกต.แล้วหรือยัง ผู้รับผิดชอบที่สมควรตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้คือเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองและประธานกกต.ในฐานะประธานคณะกรรมการกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ